ลูกค้าไม่สะดวกมานะครับ ส่งรูปมาแป๊บเดียวส่งไป เป็น Grab มา Grab Express นะครับแป๊บเดียวได้เงินหมื่นนะครับผมนะผมซื้อคู่นี้ 11,000นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นอะไรนะครับ ว่าเป็นเหรียญอะไรไม่สะดวกมาที่ร้านก็สามารถส่งรูปมานะถ้าทางร้านประเมินราคาแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายในการ ซื้อขายใดๆทั้งสิ้นถ้าจะขายได้เงินอย่างเดียวไม่มีเสียเงินนะครับผมขอย้ำนะครับมาที่ร้านเก่งบุรินทร์แอนทิคได้เงินอย่างเดียวไม่มีการจ่ายเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะ ถ้าใครส่งรูปมาแล้วประเมินราคาให้ปุ๊บสะดวกมาร้านมาได้เลยไม่สะดวกส่งไปรษณีย์มาก็ได้นะครับแต่ถ้าส่งไปรษณีย์ช้าไปต้องการใช้เงินด่วนก็ส่ง แกร็บหรืออะไรส่งมาได้เลยนะครับส่งมาที่ร้านตอนที่ผมอยู่ร้านได้เลยนะพอได้ของปุ๊บ เช็คแล้วโอเคตามที่ตกลงกันไว้สภาพเหรียญแท้แบงค์แท้อะไรของแท้หมดโอเคตามนั้นตามที่ราคาตีไปโอนเงินให้ทันทีนะครับไม่มีโยกโยไม่มียึกยักนะครับไม่มีช้าแน่นอนนะครับสบายใจได้นะ ปลอดภัยหายห่วงนะครับใครจะขายส่งรูปมาก่อนนะครับประเมินราคาปุ๊บ ทำตามขั้นตอนมาที่ร้านส่งแกร็บมาหรือส่งไปรษณีย์ได้หมดได้เงินแน่นอนนะครับและไม่มีการเสียเงินใดๆทั้งสิ้น สองเหรียญนี้มันเป็นเหรียญอะไรเหรียญร5เสมอร2กับเหรียญร5เสมอร3นะครับเนื้อเงินนะแบบนี้คู่หนึ่งผมซื้อ 11,000 นะสภาพสวยๆนะใครมีเอามาขายผมได้รุ่นนี้จะมีเนื้อเงินและเนื้อทองคำนะครับใครมีเอามาขายผมเก่งบุรินทิกได้เลยได้ราคาแน่นอนนะครับผมเป็นเหรียญที่ระลึกสมัยรัชกาลที่5นะครับผมนะร5ของราชเสมอร2ของแล้วก็ร5ของราชเสมอร3นะครับมีแบบนี้มีราคานะครับเหรียญหนึ่งหลายๆพันบาทนะครับคู่นี้11,000นะใครมีเอามาขายผมเก่งบุรินทิกได้เลยอย่าไปซีซัวขายตกราคานะครับนะยังรับซื้อจริงจ่ายจริงไม่มีการเรียกเก็บค่าใบรับรองใดๆทั้งสิ้นนะครับที่เก่งบุรินทิกเท่านั้นนะครับ